คุณผู้ฟังคะ ก่อนที่เราจะไปถึง ห้า อาหารสำคัญ ที่จะช่วยกู้สมองของเราให้กลับมาสดใสได้ หมออยากให้เราทำความเข้าใจกลไกของความเครียดที่เกิดขึ้นในสมองและร่างกายของเราก่อนนะคะ เพราะถ้าเราเข้าใจต้นตอ เราจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ เมื่อเราต้องเผชิญกับความเครียด ไม่ว่าจะจากงานหนัก ปัญหาการเงิน หรือการจราจรติดขัด ร่างกายของเราจะเข้าสู่โหมด สู้หรือหนี Fight or Flight ทันทีค่ะ ระบบประสาทส่วนที่เรียกว่า Sympathetic จะถูกกระตุ้นให้ทำงานอย่างหนัก เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือกับอันตรายที่เข้ามา และเมื่อระบบนี้ถูกเปิดใช้งาน พระเอกหรือผู้ร้ายชั่วคราวที่ถูกหลั่งออกมาก็คือคอร์ติซอลค่ะ คอร์ติซอลคือฮอร์โมนความเครียดตามธรรมชาติของร่างกายค่ะ มันมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มน้ำตาลในเลือด เพื่อเป็นพลังงานฉุกเฉิน และทำให้ร่างกายตื่นตัว แต่เมื่อความเครียดเกิดขึ้นซ้ำๆทุกวัน และระดับคอร์ติซอลสูงค้างเป็นเวลานาน มันจะเริ่มส่งผลเสียต่อสมองของเราอย่างรุนแรงค่ะ สมองล้า brain fog คอร์ติซอลที่สูงเรื้อรัง จะไปรบกวนการทำงานของสมองส่วนความจำ ฮิปโปแคมปัสทำให้คุณรู้สึกว่าคิดช้าลง จำไม่ค่อยได้ และสมาธิสั้นลงค่ะ การอักเสบในสมอง ความเครียดเรื้อรัง และระดับคอร์ติซอลที่สูง จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ inflammation ในสมองและทั่วร่างกาย ซึ่งการอักเสบนี้ล่ะค่ะ คือตัวการหลักที่ทำให้เซลล์ประสาทสื่อสารกันได้ไม่ดี และนำไปสู่ภาวะ สมองตื้อ และอารมณ์ที่แปรปรวนค่ะ ดังนั้นเป้าหมายหลักของเราในการใช้โภชนาการ จึงไม่ใช่แค่การลดความเครียดทางอารมณ์เท่านั้นนะคะ แต่คือการลดการอักเสบในสมองที่เกิดจากคอร์ติซอลที่สูงเกินไป และเพิ่มความสามารถในการผลิตสารสื่อประสาทแห่งความสงบค่ะ สารสื่อประสาทสำคัญที่เราต้องการเพิ่มคือ เซโรโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งความสุขที่ช่วยควบคุมอารมณ์ ความอยากอาหาร และการนอนหลับ กาบา กัมมาอะมิโนบิวทาริกแอซิด สารสื่อประสาทที่ช่วยผ่อนคลายระบบประสาททำให้จิตใจสงบ และช่วยให้เราหลับง่ายค่ะ และอาหารที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายได้รับวัตถุดิบไปผลิตสารสื่อประสาทเหล่านี้ และช่วยลดการอักเสบในสมองได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ การเริ่มต้นดูแลตัวเองจากภายในด้วยอาหารที่ดี จะทำให้คุณสามารถต่อสู้กับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ยั่งยืนค่ะ ในบทต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงสองอาหารหลักที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า มีพลังในการกู้สมองจากความเครียดได้จริง นั่นคือโอเมก้า สาม และแมกนีเซียมค่ะ คุณจะรู้ว่าอาหารธรรมดาธรรมดาที่หาได้ง่าย ๆ เหล่านี้ มีผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคุณมากแค่ไหนค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่เคล็ดลับอาหารกู้สมอง หมอขอรบกวนทุกท่านที่เห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และอยากให้เพื่อนๆที่กำลังเผชิญกับอาการสมองล้าได้ดูด้วย ช่วยกดไลค์ไลค์คลิปนี้ให้หมอหน่อยนะคะ การกดไลค์เล็กๆของคุณ คือกำลังใจ และเป็นการช่วยให้คลิปดีๆ แบบนี้ ถูกส่งต่อถึงคนที่กำลังต้องการคำตอบค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้สุขภาพดีๆ ที่เข้าใจง่ายๆ จากหมออีก อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง สุขภาพดีง่ายๆ กับหมอช่องของเราไว้ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อให้คุณไม่พลาดโอกาสในการดูแลสุขภาพตัวเองในทุกๆ ครั้ง ที่หมอมีเรื่องราวดีๆ มาฝากค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอาหารกู้สมองตัวแรกกันเลยค่ะ
หมออยากให้ทุกท่านมองว่าอาหารสองกลุ่มนี้เป็นเหมือนอุปกรณ์ดับเพลิง และระบบทำความเย็นของสมองเรานะคะ เมื่อสมองร้อนและอักเสบจากความเครียด เราต้องรีบส่งสารอาหารเหล่านี้เข้าไปช่วยจัดการอย่างเร่งด่วนค่ะ ฮีโร่ตัวที่ หนึ่ง โอเมก้า สาม โอเมก้า สาม Fatty Acids สารต้านการอักเสบในสมอง โอเมก้า สาม โดยเฉพาะชนิด ดี เอช เอ Docosahexaenoic Acid และ อี พี เอ Eicosapentaenoic Acid ไม่ได้มีดีแค่บำรุงหัวใจนะคะ แต่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ประสาท และมีบทบาทสำคัญในการลดความเครียด และภาวะซึมเศร้าค่ะ โอเมก้า สาม คือโครงสร้างสมอง เซลล์สมองของเรามีไขมันเป็นองค์ประกอบหลัก และไขมันที่ดีที่สุดคือโอเมก้า สาม ค่ะ การขาดโอเมก้า สาม ทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทแข็งกระด้าง และสื่อสารกันได้ไม่ดี ซึ่งส่งผลให้การทำงานของสมองช้าลง หรือเกิดอาการสมองตื้อค่ะ เมื่อเราเติมโอเมก้า สาม เข้าไปอย่างเพียงพอ เยื่อหุ้มเซลล์จะมีความยืดหยุ่นทำให้เซลล์ประสาทสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ดับไฟการอักเสบ โอเมก้า สาม โดยเฉพาะ อี พี เอ มีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบที่ทรงพลังที่สุดค่ะ เมื่อความเครียดเรื้อรัง กระตุ้นให้สมองเกิดการอักเสบ โอเมก้า สาม จะทำหน้าที่เป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่น และสารดับเพลิง ที่เข้าไประงับการอักเสบที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์ประสาท เมื่อการอักเสบลดลง อาการหงุดหงิด วิตกกังวล และสมองล้าก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ แหล่งอาหารที่ดีที่สุด ควรเน้นปลาทะเลน้ำลึกค่ะ เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีน หรือปลาทูน่า ควรเลือกชนิดที่ปลอดภัยจากสารปรอท พยายามกินปลาเหล่านี้อย่างน้อย สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ สำหรับท่านที่ไม่กินเนื้อสัตว์ สามารถเลือกเมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ หรือวอลนัทได้ค่ะ แต่หมอแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ การได้รับโอเมก้า สาม จากปลาทะเลในรูปแบบ ดี เอช เอ และ อี พี เอ จะมีประสิทธิภาพต่อสมองมากที่สุดค่ะ ฮีโร่ตัวที่ สอง แมกนีเซียม แมกนีเซียม แร่ธาตุแห่งความสงบ แมกนีเซียมคือแร่ธาตุที่น่าทึ่งมากค่ะ มันมีส่วนร่วมในปฏิกิริยาทางชีวเคมีกว่า สามร้อย ชนิดในร่างกาย แต่บทบาทที่สำคัญที่สุดในการจัดการความเครียด คือการเป็นตัวควบคุมระบบประสาทค่ะ สวิตช์ความสงบ แมกนีเซียมทำงานโดยตรงกับกาบา กามาอะมิโนบิวทริกแอซิด ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทหลักที่ทำให้ระบบประสาทของเราผ่อนคลายค่ะ เมื่อระดับแมกนีเซียมในร่างกายต่ำ การทำงานของกาบาก็จะด้อยประสิทธิภาพลง ทำให้เราอยู่ในสภาวะตื่นตัวเกินเหตุ นอนไม่หลับ วิตกกังวล และกล้ามเนื้อเกร็ง ซึ่งมักนำไปสู่อาการปวดหัวไมเกรน การเติมแมกนีเซียมเข้าไป ก็เหมือนกับการเปิดสวิตช์ความสงบให้กับสมองและร่างกายค่ะ ต่อสู้กับคอร์ติซอล เมื่อเราเครียด ร่างกายจะใช้แมกนีเซียมในปริมาณมาก เพื่อพยายามควบคุมและผลิตพลังงาน ทำให้ปริมาณแมกนีเซียมในเซลล์ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ยิ่งเครียดมาก ยิ่งสูญเสียแมกนีเซียมมาก ทำให้เกิดวงจรที่แย่ลงเรื่อยๆ ค่ะ การได้รับแมกนีเซียมอย่างเพียงพอ จึงเป็นการเสริมเกราะป้องกันให้กับระบบประสาท ทำให้ร่างกายมีทรัพยากรเพียงพอในการรับมือกับความเครียด โดยไม่เข้าสู่ภาวะขาดแคลน แหล่งอาหารที่ดีที่สุด แหล่งของแมกนีเซียมที่ง่ายที่สุดคือ ผักใบเขียวเข้มค่ะ เช่น ผักโขม เคล ถั่วและเมล็ดพืช โดยเฉพาะเมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ และดาร์กช็อกโกแลต เลือกที่มีโกโก้สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ พยายามเพิ่มผักใบเขียวในทุกมื้ออาหารนะคะ นี่คือวิธีธรรมชาติในการช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และนอนหลับได้ดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ การเริ่มต้นด้วยโอเมก้า สาม เพื่อลดการอักเสบ และแมกนีเซียม เพื่อผ่อนคลายระบบประสาท คือสองเสาหลักที่จะช่วยกู้สมองของคุณให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสงบลงค่ะ ในบทต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึง สาม อาหารเสริมพลังที่จะช่วยให้สมองผลิตเซโรโทนิน และวิตามิน บี เพื่อให้ร่างกายคุณมีความสุขและมีพลังงานค่ะ อย่าพลาดเลยนะคะ
สมองของเราไม่ได้ต้องการแค่ตัวหยุดความเครียดเท่านั้นค่ะ แต่ต้องการสารตั้งต้นในการสร้างความสุข และความกระตือรือร้นด้วย ซึ่งอาหารทั้ง สาม กลุ่มนี้จะตอบโจทย์นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ฮีโร่ตัวที่ สาม อาหารที่อุดมด้วยทริปโตแฟน สารตั้งต้นเซโรโทนิน ทริปโตแฟน ทริปโตแฟน คือกรดอะมิโนที่สำคัญอย่างยิ่งต่ออารมณ์ของเราค่ะ เพราะมันคือสารตั้งต้นที่ร่างกายใช้ในการผลิตเซโรโทนิน หรือที่รู้จักกันในชื่อฮอร์โมนแห่งความสุขค่ะ เมื่อร่างกายได้รับทริปโตแฟนเพียงพอ การผลิตเซโรโทนินก็จะราบรื่นทำให้เรา อารมณ์ดีและผ่อนคลาย เซโรโทนินมีบทบาทสำคัญในการควบคุมอารมณ์ทำให้เรารู้สึกสงบ ลดความวิตกกังวล และมีความสุขกับสิ่งรอบตัวมากขึ้นค่ะ หลับสบาย เซโรโทนินยังเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนควบคุมการนอนหลับค่ะ ดังนั้น การกินอาหารที่มีทริปโตแฟน ในปริมาณที่เหมาะสมในช่วงเย็น ที่ไม่ใช่กินดึกเกินไปนะคะ จะช่วยให้คุณภาพการนอนหลับของเราดีขึ้นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเรานอนดีขึ้น ความเครียดและสมองล้าก็จะลดลงค่ะ แหล่งอาหารที่ดีที่สุด เน้นอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงค่ะ เช่น ไข่ เป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์ เนื้อไก่งวง หรือเนื้อไก่ไม่ติดมัน ถั่วเปลือกแข็ง โดยเฉพาะอัลมอนด์และวอลนัท และผลิตภัณฑ์นม เช่น นมอุ่นหรือโยเกิร์ตที่ไม่หวานจัด ถ้าคุณไม่มีอาการแพ้ การเพิ่มอาหารเหล่านี้เข้าไปในมื้ออาหารของคุณ จึงเป็นการให้วัตถุดิบแก่สมอง เพื่อสร้างความสุขด้วยตัวเองค่ะ ฮีโร่ตัวที่ สี่ วิตามิน B รวม B Complex Vitamins พลังงานของระบบประสาท วิตามิน B ไม่ได้ให้แค่พลังงานกายภาพเท่านั้นนะคะ แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพลังงานของระบบประสาท และการสร้างสารเคมีในสมองค่ะ เมื่อเราเครียด ร่างกายจะใช้วิตามิน B ในกระบวนการเมตาบอลิซึม และการผลิตฮอร์โมนความเครียดในปริมาณที่สูงมาก ทำให้หลายคนที่มีความเครียดเรื้อรัง มักมีภาวะขาดวิตามิน B ค่ะ สร้างสารสื่อประสาท วิตามิน B หลายชนิด โดยเฉพาะ บี หก บี เก้า โฟเลต และ บี สิบสอง มีบทบาทเป็นโคแฟกเตอร์ ที่จำเป็นต่อการสร้างสารสื่อประสาทสำคัญสำคัญทั้งหมดที่เราพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนิน โดพามีน หรือกาบาค่ะ หากขาดวิตามิน B เหล่านี้ กระบวนการสร้างสารแห่งความสุขก็จะติดขัดทันทีค่ะ บำรุงเส้นประสาท วิตามิน บี สิบสอง มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาความสมบูรณ์ของปลอกไมอีลิน ที่หุ้มเส้นประสาทค่ะ การที่ระบบประสาททำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้การตอบสนองต่อความเครียดเป็นไปอย่างสมดุล ไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป และช่วยลดอาการอ่อนเพลียเรื้อรังได้ด้วยค่ะ แหล่งอาหารที่ดีที่สุด เน้นอาหารที่ไม่ผ่านการขัดสีค่ะ เช่น ธัญพืชเต็มเมล็ด ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน โดยเฉพาะตับ ไข่ และผักใบเขียว แหล่ง บี เก้า ที่ดีเยี่ยมค่ะ การเติมวิตามิน B รวมอย่างเพียงพอ จะช่วยให้คุณรู้สึกว่ามีพลังงานคงที่ และสมองทำงานได้ว่องไวขึ้นค่ะ ฮีโร่ตัวที่ ห้า อาหารโปรไบโอติกส์และพรีไบโอติกส์ The Gut Brain Axis นี่คือวิทยาศาสตร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดค่ะ นั่นคือความเชื่อมโยงระหว่างลำไส้และสมอง ที่เรียกว่าแกนลำไส้สมอง Gut Brain Axis หลายคนอาจไม่ทราบว่าลำไส้ของเราคือสมองที่สองค่ะ แหล่งผลิตเซโรโทนิน ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเซโรโทนิน ถูกผลิตขึ้นในลำไส้ โดยความช่วยเหลือจากจุลินทรีย์ที่ดี โปรไบโอติกส์ค่ะ เมื่อสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เสียไป
อาจเกิดจากการกินอาหารแปรรูปหรือความเครียด การผลิตเซโรโทนินก็จะลดลงโดยตรงทำให้เรามีแนวโน้มที่จะซึมเศร้า และวิตกกังวลมากขึ้น Probiotics versus Prebiotics เราต้องบำรุงทั้งสองอย่างค่ะ Probiotics คือจุลินทรีย์ที่ดี เช่น โยเกิร์ตหรือคีเฟอร์ที่มีเชื้อมีชีวิต และกิมจิผักดองแบบธรรมชาติ ส่วน Prebiotics คืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดี เช่น หัวหอม กระเทียม กล้วยดิบ หน่อไม้ฝรั่ง เคล็ดลับ การกินโปรไบโอติกส์ควบคู่กับพรีไบโอติกส์ในทุกวัน เป็นการลงทุนในสุขภาพลำไส้ ซึ่งหมายถึงการลงทุนในสุขภาพจิตและอารมณ์ของคุณโดยตรงค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อเรารวม ห้า อาหารสำคัญนี้เข้าด้วยกันในชีวิตประจำวัน เรากำลังสร้างระบบที่ครบวงจร ในการลดการอักเสบ ผ่อนคลายระบบประสาท ผลิตความสุข และให้พลังงานที่ยั่งยืนค่ะ ในบทต่อไปเราจะมาดูกันว่าสิ่งใดที่คุณต้องเลี่ยงในการกิน และเทคนิคการกิน เพื่อให้สมองของคุณปลอดโปร่งที่สุดค่ะ
หมออยากให้ทุกท่านมองว่าการจัดการอาหารก็เหมือนกับการทำสวนนะคะ เราต้องใส่ปุ๋ยที่ดี อาหาร ห้า ชนิดที่เราพูดถึง และขณะเดียวกันก็ต้องกำจัดวัชพืชร้าย อาหารที่เป็นพิษต่อสมองออกไปด้วยค่ะ การทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน จะทำให้สมองของเรากลับมามีสุขภาพดีได้อย่างรวดเร็วค่ะ สิ่งที่ต้องเลี่ยงเด็ดขาด สาม ตัวร้ายทำลายสมอง น้ำตาลและแป้งขัดขาวปริมาณมาก นี่คือตัวกระตุ้นความผันผวนของอารมณ์ที่ร้ายกาจที่สุดเลยค่ะ เมื่อคุณกินน้ำตาลหรือแป้งขัดขาวปริมาณมาก เช่น ขนมหวาน น้ำหวาน ขนมปังขาว ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงแล้วก็ดิ่งลงอย่างรวดเร็ว Energy Crash การพุ่งดิ่งนี้ทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะไฮโปไกลซีเมีย น้ำตาลต่ำ ชั่วคราว ซึ่งสมองจะตีความว่านี่คือภาวะฉุกเฉิน และจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอล ฮอร์โมนเครียดออกมาเพื่อดึงน้ำตาลกลับคืนสู่ระดับปกติค่ะ ผลที่ตามมาคือ คุณจะรู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล กระสับกระส่าย และสมองล้าอย่างหนัก การกำจัดน้ำตาลและแป้งขัดขาวออกจากมื้อหลักให้ได้มากที่สุด จึงเป็นการลดการกระตุ้นคอร์ติซอลที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ คาเฟอีนเกินขนาดและผิดจังหวะ กาแฟไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ แต่การดื่มในปริมาณที่มากเกินไป หรือดื่มผิดเวลาจะไปเพิ่มภาระให้กับระบบประสาทค่ะ คาเฟอีนทำงานโดยการยับยั้งตัวรับความเหนื่อยล้าในสมอง และยังไปกระตุ้นการหลั่งคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนให้สูงขึ้นด้วย หากคุณดื่มกาแฟแก้วที่ สอง หรือ สาม ในช่วงบ่าย หรือดื่มตอนท้องว่าง ก่อนกินมื้อเช้า คุณกำลังทำให้ระดับคอร์ติซอลที่สูงอยู่แล้ว ยิ่งสูงขึ้นไปอีกทำให้ระบบประสาทของคุณตึงเครียดตลอดวัน ข้อแนะนำให้จำกัดคาเฟอีนไม่เกิน สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน และพยายามหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลัง สิบสี่ นาฬิกา เพื่อให้ร่างกายมีเวลาขับคาเฟอีนออกไปก่อนที่คุณจะเข้านอน และไม่รบกวนการหลับลึกค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หลายคนเข้าใจผิดว่าแอลกอฮอล์ช่วยคลายเครียดได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แอลกอฮอล์คือตัวที่ทำลายคุณภาพการนอนอย่างร้ายกาจค่ะ แม้ว่ามันอาจทำให้คุณรู้สึกง่วง และหลับได้เร็วขึ้น แต่การนอนหลับนั้นจะเป็นการนอนหลับที่ตื้น และไม่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปขัดขวางช่วงหลับลึก Deep Sleep และช่วงหลับฝัน R E M Sleep ซึ่งเป็นช่วงที่สมองทำการซ่อมแซม และจัดระเบียบอารมณ์ เมื่อการซ่อมแซมไม่สมบูรณ์ คุณก็จะตื่นมาด้วยอาการสมองล้า และหงุดหงิดง่ายกว่าเดิมค่ะ เคล็ดลับการกินเพื่อสนับสนุนสมอง Daily Habits กินโปรตีนในทุกมื้อ Protein Rich Meals เน้นการมีโปรตีนคุณภาพสูงอยู่ในทุกมื้ออาหาร ทั้งมื้อเช้า กลางวันและเย็นค่ะ เพราะโปรตีนให้กรดอะมิโนที่สำคัญในการสร้างสารสื่อประสาท ตลอดทั้งวันไม่ใช่แค่ทริปโตแฟน สร้างเซโรโทนินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงไทโรซีน ที่เป็นสารตั้งต้นของโดพามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งแรงจูงใจและสมาธิ การได้รับโปรตีนที่สม่ำเสมอ จะช่วยให้อารมณ์และสมาธิของคุณมั่นคงไม่วูบวาบค่ะ การปรับพฤติกรรมการกิน และเริ่ม ห้า อาหารสำคัญ จะทำให้คุณสามารถสร้างเกราะป้องกันความเครียดให้กับสมองได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ในบทสุดท้าย หมอจะมอบแผนปฏิบัติการ เจ็ด วัน พร้อมตัวอย่างเมนู เพื่อให้คุณสามารถนำทุกเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้ทันทีค่ะ หมออยากให้ทุกท่านมองแผน เจ็ด วันนี้เป็นเหมือนการรีเซ็ตระบบปฏิบัติการของสมองนะคะ โดยมีจุดมุ่งหมายหลักคือ การลดการอักเสบ และเพิ่มสารสื่อประสาทแห่งความสุข อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ ความสำเร็จของการกู้สมองไม่ได้อยู่ที่การกินอาหารเสริมราคาแพง แต่คือความสม่ำเสมอของการกินอาหารหลักที่ถูกต้องค่ะ หลักการจัดจานกู้สมองใน เจ็ด วัน ทุกมื้ออาหารหลัก เช้า กลางวัน เย็น ต้องประกอบด้วย สาม องค์ประกอบหลัก เพื่อควบคุมน้ำตาล และให้วัตถุดิบแก่สมองค่ะ โปรตีนคุณภาพสูง ทริปโทฟาน and B vitamins ต้องมีโปรตีนในทุกมื้อ เพื่อรักษาระดับพลังงาน และเป็นสารตั้งต้นของซีโรโทนิน ไขมันดี โอเมก้า สาม ต้องมีแหล่งไขมันดี เช่น ปลา อะโวคาโด หรือเมล็ดพืช เพื่อต้านการอักเสบ และบำรุงเซลล์ประสาท ใยอาหาร และผักใบเขียว แมกนีเซียม and prebiotics ผักใบเขียวคือแหล่งแมกนีเซียมชั้นดี ที่ช่วยผ่อนคลาย และใยอาหารก็เป็นอาหารชั้นเลิศของจุลินทรีย์ในลำไส้ แหล่งผลิตซีโรโทนิน แผนเมนูตัวอย่าง เจ็ด วันที่ทำได้จริง หมอขอแนะนำให้คุณลองสลับสับเปลี่ยนเมนูเหล่านี้ตลอดสัปดาห์นะคะ เพื่อให้คุณไม่เบื่อ และได้รับสารอาหารครบถ้วนตามหลักการกู้สมองค่ะ มื้อ อาหารหลักที่ต้องมี สารอาหารกู้สมองหลัก เช้า ไข่สองฟอง บวกข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลวีต บวกผักโขมผัดน้ำมันมะกอก ทริปโทฟาน วิตามิน บี แมกนีเซียม กลางวัน สลัดไก่ย่าง อกไก่ไม่ติดหนัง บวกผักกาด หรือคะน้า บวกน้ำสลัดน้ำมันมะกอก โปรตีน วิตามิน บี ไฟเบอร์ เย็น ปลาแซลมอนย่าง หรืออบ บรอกโคลีนึ่ง ข้าวกล้อง หรือควินัวเล็กน้อย โอเมก้า สาม แมกนีเซียม ทริปโทฟาน ก่อนนอน นมอุ่นหนึ่งแก้ว หรือโยเกิร์ตธรรมชาติ ถ้าไม่แพ้ ทริปโทฟาน โปรไบโอติกส์ ส่งออกไปยังชีต เคล็ดลับการปฏิบัติรายวัน จิบน้ำตลอดวัน ให้แน่ใจว่าได้ดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน งดคาเฟอีนหลัง สิบสี่ นาฬิกา เพื่อไม่ให้รบกวนการนอนหลับ เสริมโปรไบโอติกส์ กินโยเกิร์ต คีเฟอร์ หรือกิมจิในมื้อเย็นอย่างสม่ำเสมอ การนำไปใช้และผลลัพธ์ที่คุณจะสังเกตได้ คุณผู้ฟังคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆ ในทุกๆมื้ออาหารนะคะ ในช่วง เจ็ด วันนี้ หมออยากให้คุณตั้งใจสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองดังนี้ค่ะ คุณภาพการนอนหลับ ฉันรู้สึกหลับลึกตลอดคืนไหม ตื่นกลางดึกน้อยลงไหม การนอนหลับที่ดีขึ้น คือสัญญาณแรกที่บอกว่าแมกนีเซียม และซีโรโทนินของคุณเริ่มทำงานแล้วค่ะ ความมั่นคงทางอารมณ์ ฉันรู้สึกหงุดหงิดน้อยลงในสถานการณ์เดิมๆไหม สามารถจัดการกับความเครียดได้อย่างใจเย็นขึ้นหรือไม่ นี่คือหลักฐานที่แสดงว่าคอร์ติซอลของคุณกำลังลดลง และซีโรโทนินกำลังเพิ่มขึ้นค่ะ อาการสมองล้า ฉันรู้สึกว่าสมาธิดีขึ้น และคิดได้เร็วขึ้นไหม อาการสมองตื้อในช่วงบ่ายหายไปหรือยัง นี่คือผลจากการลดการอักเสบด้วยโอเมก้า สาม และการได้รับวิตามิน บี อย่างเพียงพอค่ะ หลักการก้าวผ่าน หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการกู้สมอง และสุขภาพจิตของตัวเองนะคะ การที่คุณมาถึงจุดนี้ได้ แสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองจากภายในอย่างแท้จริงค่ะ
ฮุก อาหารคลายเครียดกู้สมอง ห้า อาหารสำคัญ เน้นแมกนีเซียมและโอเมก้า สาม ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า เช้าวันจันทร์ก็เหนื่อยแล้ว หรือสมาธิสั้นลงมากทั้งที่พยายามตั้งใจทำงาน คุณหงุดหงิดง่ายขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือใช่ หมออยากจะบอกว่านั่นไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจนะคะ แต่เป็นเพราะสมองของคุณกำลังถูกโจมตีด้วยฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล และการอักเสบเรื้อรังค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของโภชนาการบำบัดสมอง ที่จะช่วยให้คุณลดระดับคอร์ติซอลและเพิ่มสารแห่งความสุข อย่างเซโรโทนิน เซโรโทนิน และกาบาได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เราจะเน้นไปที่ ห้า อาหารสำคัญ ที่คุณต้องเติมเข้าไปในมื้ออาหารทุกวัน เพื่อกู้สมองของคุณกลับมา
เราจะเจาะลึกว่าทำไมโอเมก้า สาม ถึงเป็นสารดับเพลิงชั้นเยี่ยมที่ช่วยลดการอักเสบในเซลล์สมอง และทำไมแมกนีเซียมจึงเป็นแร่ธาตุแห่งความสงบที่ช่วยให้คุณนอนหลับลึก และผ่อนคลายระบบประสาทได้ดีที่สุดค่ะ นอกจากนี้เราจะพูดถึงอาหารที่เป็นแหล่งของทริปโทแฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนแห่งความสุข และความสำคัญของวิตามิน บี ในการให้พลังงานแก่ระบบประสาท และที่สำคัญที่สุด คือเราจะเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับแกนลำไส้สมอง และความสำคัญของโปรไบโอติกส์ในการควบคุมอารมณ์ของคุณค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอค่ะ หมอจะบอกถึง สาม สิ่งที่ต้องเลี่ยงเด็ดขาดในการกิน เพราะสิ่งเหล่านั้นคือตัวการหลักที่ทำให้น้ำตาลในเลือดแกว่ง และกระตุ้นความวิตกกังวลมากขึ้น และสุดท้ายเราจะมีแผนปฏิบัติการ เจ็ด วัน พร้อมตัวอย่างเมนูง่ายๆ ให้คุณนำไปใช้ได้ทันทีค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะทำลายวงจรความเครียด และอยากให้สมองกลับมาทำงานได้เต็มร้อยอีกครั้ง พลาดไม่ได้เลยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเคล็ดลับอาหารคลายเครียดกู้สมอง ที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ หมอขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ที่อยู่ฟังจนจบคลิปนะคะ การที่คุณให้ความสนใจกับรายละเอียดของสารอาหารเหล่านี้ แสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต และประสิทธิภาพของสมองของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ เราได้ทำความเข้าใจร่วมกันแล้วนะคะว่า อาการสมองล้าและความหงุดหงิดง่าย ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอารมณ์ แต่มีกลไกทางชีวเคมีที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนคอร์ติซอลและการอักเสบเรื้อรังค่ะ และโชคดีที่เราสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยอาหารง่าย ๆ ที่อยู่รอบตัวเรา เราได้ค้นพบ ห้า อาหารมหัศจรรย์ที่จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้า สาม เพื่อดับไฟการอักเสบ แมกนีเซียม เพื่อเปิดสวิตช์ความสงบ ทริปโตแฟน เพื่อผลิตฮอร์โมนแห่งความสุข วิตามิน บี เพื่อให้พลังงานแก่ระบบประสาท และโปรไบโอติกส์เพื่อดูแลสมองที่สองของเราในลำไส้ค่ะ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การกำจัดตัวร้ายออกไป ทั้งน้ำตาลที่ทำให้อารมณ์แกว่ง และคาเฟอีนที่มากเกินไป ที่กระตุ้นความเครียดโดยไม่จำเป็นค่ะ การทำตามแผนปฏิบัติการ เจ็ด วันที่หมอได้มอบให้ จะเป็นการเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดค่ะ ลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองในอีกไม่กี่วันข้างหน้าดูนะคะ ว่าคุณนอนหลับได้ลึกขึ้น และมีสมาธิในการทำงานที่ดีขึ้นไหมจำไว้ว่าการเลือกอาหารทุกมื้อ คือการลงทุนในสุขภาพจิต และอนาคตของสมองคุณเองค่ะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่สงบ สดใส และมีสมองที่ปลอดโปร่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ